กูซอยกูอยู่บ้านบ้านสมบูรณ์หน่อย พระไม่ใช่ดวง จะเอาไว้ใส่บุ
เราเก็บไว้ใส่บุเดี๋ยวถามแล้ว
บ่แม่นนั่นบ่แม่นบ่ได้เอามาสิแม่
เอาแล้วว่าเราเจ็บแล้ว
เจ็บอยู่เด้อ
ว่าแล้วว่า
พระแม่
น้ำยังลึกอยู่นะครับ รายงาน นะครับ เพจลูกแพรไรพรรายงานข่าวนะครับ ในเช้าวันที่ 7 ตุลา 64 นะครับ น้ำยังไหลเชี่ยวอยู่นะครับ รู้สึกว่าน้ำยังไหลเชี่ยวนะครับ <coughs> น้ำยังไหลนะครับ ขึ้นถึงบันไดแล้วครับ บันไดขั้นที่2แล้วนะครับ สิพาพี่น้องสำรวจภายในตัว ภายในบ้านเบิ่งนะครับว่าน้ำขึ้นไปฮอดไสนะครับ เพราะว่า ในละแวกนี้ ก็มีบ้านหลังนี้นะครับ ที่อยู่สูงกว่าหมู่นะครับ บ้านชั้นเดียวนี่ หมดสิทธิ์ที่จะ ขนของคนท่านกับท่านคนบ่ท่านกับ ต้อง ปล่อยทิ้งไว้นะครับ เพราะว่าน้ำมันมาไวนะครับ อันนี้คือครัวนะครับ เขามาแล้วครับ น้ำเขามา อีกนิดนึงจะขึ้นไปในบ้านนะครับ อีกนิดนึงจะขึ้นไปอยู่บ้านนะครับ น้ำนะครับ อันนี้คือบริเวณครัวนะครับ ไหลเขาครัวหลังบ้านทางนี้นะครับ ห้องครัวทางนี้น้ำไหลเขาแล้วครับพี่น้อง นี่คือในรอบบริเวณบ้านนะครับ นี่คือลานนอกนะครับ นี่ครับ บริเวณ ด้านนอกนะครับท่วมไปหมดนะครับ ทุกที่ นะครับ นะครับให้เห็น ไลฟ์สดให้เห็นนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับ นี่ครับ อีกนิดเดียวนะครับประมาณ 10% จะเข้าตัวบ้านนะครับ
พอแล้วท่านนี้ละ พอเอาขามาเช็ด
เอาคือบ่เอามันยันหลับไป
โอ้ยขวางทางบ้าน
จะพาย่างเบิ่งรอบๆนะครับพี่น้องครับ
ขาจะลุกไปนั่งอยู่ย้อนขา ถือไป น้ำฮ้อนเด้อน้ำฮ้อนเด้อไหนใช่
ไลฟ์สดไลฟ์สดครับ
นี่แหละน้ำฮ้อน
ป่ะ
สวัสดี FC แน่ไลฟ์สด
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
สีผ้าเบิ้งสีผ้ายางเบิ้งรอบๆก่อน
อาจารย์
ครับ
ไอ้ผู้ใดสิตั้งต้นไว้ก็ตั้งต้นเด้อ
ตั้งต้นเท่าไหร่ล่ะ
กาแฟกาแฟ
สมทบทุนน้ำท่วม
<laughs>
ได้ซอยควายระบาดปีนี้
เออ
ช่วยตั้งต้นไว้
ลูกแพร่ไปซอยหลายแล้วมันบ่
500
โอ้ยซอยไว้หลายแล้ว
ลูกแพร่ไปซอยพุ่นน้ำพุ่นนี่หลายบัดนี้ซอยลูกแพร่แน่
แม่
ได
ตั้งต้นไว้
้
ตอนนี้มันบ่มีเขาหนึ่งแล้วบ่
500
บัวครับ
ครับ
เอาสารข่าวสารเบิดแล้ว
เขาก็มี
บัวเดี๋ยวอันนั้นตั้งอันเอาเป็นปัจจัยดีกว่าสิไปซื้อนั่น
<laughs>
สิไปซื้อแล้วกิน
สิ ไปซื้อแล้วกินมันบ่แม่นเด้หางเทียบผู้ละคนเอาแต่น้ำมาให้กาแฟบ่มีจังซี่มันก็
เออเนี่ย
เออ
แน่
ไปกินบ่ได้ดิ
แนวเอี่ยมคือเขาคือน้ำ
ปัจจัยสารพัดนึกได้เลย
มันปลากระป๋องพอแล้วกลับมาบ้านนั่น
อาหารทะเลเหรอ
มันเหลืออย่างอื่นอยู่
อย่าลงไปลูกมีแต่มา
เออ
เอา
ม่ามันเกิดบ่กินบ่
เออ
เอา
ได้
เออ
อีหลาลงไป
ขอบคุณหลายๆแฟนเพจหมู่บ้านเนี่ยนักข่าวเพิ่นก็มาอยู่
ไปไทยขอบคุณ
ช่องเก้า
เลขก็ยังอ่ะเลขบัญชี
โอ้ย ถามผู้เอาอยู่นั่นละประสานมาเลย
<laughs> ให้เพิ่น
ไอ้ไฟดับ
บ่แม่นให้เพิ่นขอมาก่อน
ไฟบ่ไฟใส่บ่ได้
ไฟใส่สบายครับน้ำไหลครับ
น้ำ ไหลแต่ว่าไฟบ่สว่าง
น้ำไหลไฟมืด
ครับ
น้ำไหลไฟมืด
น้ำไหลไฟมืดน้ำไหลไฟมืด
ของ
รวม
อ่ะ
แบบ
ไม่ต้องกลัว
มี FC มีแต่บอกสู้สู้ <laughs> โอ
สู้อยู่จ้าสู้จน้
ยกระสู้อยู่ครับ
เมื่อยแล้วสู้เมื่อยไอ้แล้วก็
ได้ยินกำลังใจเข้ามาสู่เด้อสู่เด้อกันเพราะว่า
จ้าสู้อยู่จ้า
คลิปได้กระซ้ำ <laughs> สู่เด้อ
ขอบคุณหลายๆค่ะสู้อยู่ค่ะ
โอ้ยางจนขาลากครับบ่สู่บ่ได้ครับ
สู้จนขาลากแล้ว
บ่สู่นี่บ่ไหวครับบ่สู่บ่ได้ครับต้องสู่ครับ
สู้จนเมื่อยแล้วสู้จนเมื่อยแล้วหลานร้อยตามน้ำแล้ว
นี่ เอา
บ่ต้องไปเล่นทะเลนะลูกบ่ต้องไปเล่นทะเล
เอานั่งนั่ง
เอาน้องไพวานะมาเรื่องไหนเรื่อย
บ่ต้องไปเล่นที่
ไป
โชคดีที่ไหนโชคดีขนาดไหนแล้วมีสระว่ายน้ำบ่
นี่สาวว่ายน้ำ
บ้านกลางเกาะ
มาหน้าบ้าน
นั่งลงนั่งลง
อ้าวโอ้ระวังลูก
ไปเลยลูกไปเลยไปเลย
ไปเว้ย ไปไปเจอไปนาแล้ว
ไปเลยไปเลย
หนูจะไม่ได้ไป
ทางนี้ลึกลงลึกลงนะครับมันลึกลงลึกลงมากเลย นี่มันลึกมันลึกมันลึกอย่ามาเลยนะลึกลึกนี่มันทางนี้
ออกประตูปิดไว้หรือยัง
เบื้องโดดไตรางบ้านครับพี่น้องเอ้ย เนี่ยครับ
นั่น
เนี่ย ทางนี้อันนี้เลยหัวเข่าผมขึ้นมาแล้วฮอตต้นขานะครับ
สนุก
ก็อยู่ประมาณบอง80 เซน
อันนี้
นะครับ80 เซน ถ้าเดินลงไปตรงนั้นก็จะประมาณ1 เมตรนะครับ
ไหม
1 เมตรได้นะครับ
อันนี้ไปนี่ค่ะ
มันลึกลงลึกลงเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
นี่สนุกไหมอาจารย์ สนุกไหมอาจารย์
นะครับ สนุกครับในทางนี้ลึกนะครับ ลึกนะครับ
ลึกสนุกสนุกปิดประตูไว้แล้ว
นี่น้ำลึกมากนะครับตรงนี้มัน
ออกมาแล้ว ปิดประตูไว้
งานในการงาน
หนูเป็นปากกาหลัง มันเป็นปากกาหลัง
ปิดประตูไว้
ปิดประตูไว้จะได้ไม่ออก
นี่
ท่าน
โอ้มันขาดแล้วมันขาดแล้ว
มันขาดนั่นขาดสอบท่านสิ
รอปกล่างแล้ว น้ำตี
โอ้ เอาหยิบเอา
สู้สู้ชูสองนิ้วสู้สู้ สู้สู้ <laughs> นี่ครับลูกสาวหลาลูกแพ้วไรพรครับ <laughs> ร้อยน้ำหรอครับขนาดจุดไตรางเฮี้ยนได้นี่ นะครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
สนุกสนุกเอาขาขึ้นเลยก่อเลยเอามือก่อ มือก่อใหญ่ครับ
นี่ ตรงนี้มันมองจอดรถจอดไว้เลย พุ่นสมุนสอง สหายอยู่เทิงเฮี้ยนพุ่น นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำจะนิ่งแน่จักหน่อยหนึ่งนะครับ น้ำจะนิ่งแน่จักหน่อยหนึ่ง แต่ได้ยินข่าวว่าสิมีพายุมาอีกนะครับ ก็บ่ได้ชะล่าใจนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ถ้า
เป็นเมีย ยุ่งไป
รอเบิ่งสถานการณ์ แต่ว่าเมื่อวานนี่ไหลแห้งเนาะแม่เนาะ
แม่
เมื่อวานนี่ไหลเฉียวแห้งขนาดเลย ส่ง
ส่งไปฮะ
พยันส่งพยัน
ส่งไปฮะ
ส่งลูกแพร่วะ
ส่งไปฮะส่งไป ส่งลิงผู้ใด
ของไอ้แพร่ล่ะเนี่ย นะครับไป นี่ครับพี่น้อง
แม่ มันนี่ ชอบสูงเอ้ย
บ้านหลังนี้สูงกว่าหมู่เลยนะครับ สูงกว่าหมู่เลย โชคดีที่เฮ็ดบ้านสองชั้นนะครับขึ้นไปนอนข้างเทิงได้นะครับแต่ว่า บ้านแม่ดวงนะครับน้องสาวแม่เรื่อง นะครับอยู่ลงไปทางพุ่นประมาณ200กว่าเมตรนั่นคือ บ่เหลือเลยครับ บ้านชั้นเดียวพร้อมนะครับเพราะว่าผมลงไปทางพุ่นมันก็ท่วมหัวผมแล้วนะครับ มันลึก นะครับ นี่รายงาน นะครับรายงานความคืบหน้า อยู่บ้านลูกแพรวไรพ่อนะครับว่าน้ำมันท่วมขนาดใดนะครับ น้ำมันท่วมลึกขนาดใดนะครับ นี่นะครับ ไปหมดสมองเลยครับ นะครับ ไฟก็ถูกตัดไม่มีไฟใช้แบตเตอรี่เวลาจะชาร์จ ก็ต้องออกไปชาร์จนั่งเรือออกไปชาร์จพูนบ้านพ่อชานข้างนอก นะครับ
เพราะว่ามันออกจากบ้าน
อย่าไปดัดเอ้ยไปต้นไม้เด้อมือขึ้นเนี่ยมัวแต่ใช่พอขี่เก็บเงี้ยมันต้นไม้เด้อ ตาจ๋า
เมื่อวานเนี่ยเอาม่องมากลางครับพี่น้อง ไปหมดแอดแหลดเลยเรือเพิ่นปั้นไปหมด แหกับอะไรหรอกครับพี่น้องน้ำมันเชี่ยวแล้วก็เศษไม้เศษหยังมันหลาย อยากได้อยู่ป่ามีแต่ตัวใหญ่ตีน้ำปัวปัวอยู่ นะ ตีน้ำปัวปัวอยู่
บอกหลวงปู่หลวงพ่อเจ้าที่เจ้าทางเราจะถึงหิ้งพระเด้อ
เอาใส่ไปเพื่อช่วยรับประทานกันเลย
เอาเล็ดไปเว้ยอาจารย์ต้องพาล้าง
กินกาแฟริมน้ำ
ยายเล่นน้ำแม่ยายเล่นน้ำแม่
ดีจังเลยน้ำมา
กินกาแฟไหม
ขอบคุณหลายๆด้วยครับที่เป็นห่วงนะครับ มันหลีกเลี่ยงว่าได้ดอกครับน้ำมันมาหลายขนาดนี้ เด็กน้อยเขาอยากเล่นนะครับผู้บ่าวผู้ใหญ่เด็กน้อยตัวนี้คือน้ำมันก็ไหลผ่านไปแล้วล่ะถ้าน้ำต้นน่ะ มันอาจจะนั่นอยู่แต่ว่าน้ำมันผ่านพัดเอาความ สกปรกสิ่งสกปรกไปเกือบจะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำใสนะครับ
คนมาชมวิว เศร้าเบิดแล้ว
มีบารมีบ่ มีบุญบ่
มีบ่มีอ่ะเพื่อนเจ้าเขาไปโทรบอกคนไหนคนไหน
ให้เจ้าเบิ่ง
ที่ลาเล่นน้ำ
โอ้ ต้นมะละกอเขาล่มต้นนี้แม่ ต้นมะ มันโคนลงมาต้นนี้ต้นมะละกอ กำลังดกเลย
บอกคนมาโซ่ไล่มาหาไอ้ต้อยไว้สันจะไปเห็นน้ำอยู่หน้าบ้าน
ครับผมเดี๋ยวผมขอยุติในการไลฟ์สดโดยเพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับผมประหยัดแบตนะครับ ถ้าแบตเมื่อเราต้องออกไปชาร์จไกลนะครับพี่น้องเดี๋ยวยังไงสิรายงานให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเด้อ สวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ